อ่ะ พี่ ต้นคือตอนนี้เนาะอย่างที่ทราบกันอยู่ว่าพี่ยุ่นคู่จิ้นของเราคือได้หมดสัญญาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เราทราบไหมครับ
ครับ ครับผม ทราบครับผม
อืม
เพราะเหมือนกับว่าพอมันมีเรื่องอะไรอะพี่เขาก็แบบว่ามาคุยเหมือนเราได้คุยกับเขามากกว่าเออแล้วก็เลยรับรู้ถึงปัญหาของเขาแล้วก็หลายๆอย่างก็เลยแบบเออรู้ว่าเขาแบบว่า
อืม อ่า
ได้หมดสัญญาอะไรไปแล้ว
เออเราได้คุยอะไรกันในเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ต้อง
ก็จริงๆเหมือน feel แบบว่าเหมือนตอนแรกพอเราคุยเหมือนคุยเรื่องอื่นเลยกับเขาเนี่ยแล้วก็พอมีแบบว่าได้คุยกันไปกันมาเหมือนอ่ะเขาก็แบบว่าได้มีการแบบเล่าสู่กันฟังอะไรอย่างงี้เกิดขึ้นก็เลยแบบว่าได้ได้รับรู้เรื่องราวครับ
อืม เออแต่รายละเอียดเบื้องเบื้องลึกว่ามันเป็นเรื่องของการแบบเออฉีกสัญญาไม่มีการจ่ายนู่นนี่อันนี้เราก็ทราบเหมือนกัน
เรื่องนี้ผมผมรู้มาบ้างครับผม
อืม
ก็ก็ก็เหมือนแบบได้ยินมาบ้างแล้วก็เหมือนมีแบบพี่เขาพูดมานิดหน่อยแต่เขาไม่ได้แบบลงลึกถึงเรื่องแบบว่ารายละเอียดอะไรขนาดนั้นครับผมสิ่งที่ผมรับทราบก็มีแค่ประมาณแบบเรื่องที่เหมือนทุกคนก็น่าจะรู้ๆแบบว่าเป็นปัญหาแบบ
อืม
ที่ทุกคนน่าจะรู้แบบ
เออ
เหมือนเขาได้แถลงไปแล้วอะครับ
เออแต่พอหลังจากแถลงไปแล้วเราได้เราได้คุยหรือถามอะไรเกี่ยวกับอันนี้ของพี่เขาไหม
ใช่ อ๋อก็ก็มีถามบ้างว่าเออจะยังไงต่ออะไรเงี้ยเป็นไงบ้างเขาก็บอกว่าก็ต้องรอดูกันต่อไปหมายถึงว่าเขาก็ยังไม่แน่ใจว่าจะจะแบบจะเกิดการฟ้องร้องหรืออะไรอย่างงี้เกิดขึ้นไหมอันนี้ก็ต้องตามดูกันต่อไปแต่ว่าคิดว่าแบบก็เป็นกำลังใจให้พี่เขาเนาะก็แบบว่าให้ผ่านปัญหานี้ไปได้ครับผม
เออ เออ อืม เออแต่พอหลายเรื่องเรื่องสัญญงสัญญาหรือว่าเรื่องสัญญาอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ทุกคนเออเราเออ
ใช่ใช่มันเป็นเรื่องของกฎหมายอะไรด้วยหลายอย่างคือมันมันไม่สามารถแบบว่า จะเคลียร์ปัญหากันได้ในหนึ่งวันสองวันเออมันหลายหลายอย่างก็เลยเป็นกำลังใจให้พี่เขา
เนาะ เออสภาพจิตใจเท่าที่เราเราทราบหลังจากที่มันเกิดเรื่องมันยังไงครับเราได้เจออะไรพี่เขา
อ๋อ ผมว่าก็ จริงๆเขาก็ดูโอเคขึ้นนะหมายถึงหลังจากที่แบบว่าอ่ามาแถลงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนก็ก็คุยกันอยู่นิดนึงก็รู้สึกว่าแบบว่าเออพี่เขาน่าจะ
อืม
happy หมายถึงว่าก็น่าจะมีการเตรียมพร้อมเตรียมอะไร
อืม
อะไรหลายๆอย่างอะคิดว่าน่าน่าจะเป็นเป็นไปได้ด้วยดีนะคิดว่านะครับ
เออ อืมอย่างพอมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นหลายคนก็แบบว่าเออลุ้นแบบความเป็นคู่จิ้นของเราที่เขายินกันอยู่ว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปไปยังไงพี่ต้น
อ๋อ คือพอหมดสัญญาหรืออะไรเงี้ยคือผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนกับว่าแบบ
เออ
ไม่สามารถ <laughs> เดาได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตอนนี้ก็ยังแบบว่า
เนาะ
เขาเรียกอะไรยังยังลอยตัวอยู่ยังแบบปัญหาแต่ละ
อืม
แบบของเขาหรือว่าของเราที่มีก็ยังแบบ ยังไม่เคลียร์ยังไม่ได้คุยกันตรงจุดว่าแบบว่าจะจะยังไงต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ยังคิดว่ามันน่าจะยังแบบลอยลอยตัวอยู่ก็คือ
อืม เออ
ไม่รู้ว่า จะยังไงหมายถึงว่าทางนู้นกับทางนี้อะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้องเหมือนมีการอาจจะสรุปกันให้ชัดหรืออะไรอย่างงี้สักอย่างหนึ่ง
อืมแต่แต่
เพื่อที่จะได้ไปต่อเลยอะไรเงี้ย
เออแต่มันลุ้นไหมก่อนหน้านี้เหมือนว่าจะมีโปรเจกต์ซีรีส์คู่กันนะเออมันยังจะ
โอ้โห
ต้องคุยหรือดำเนินอะไรกันต่อไหม
เมื่อก่อนคือลุ้นแบบ
เนาะ
ลุ้นนะเยอะมากคือเมื่อก่อนอ่ะมันเหมือนจะมีมาหลายหลายรอบแล้วแต่มันก็โดนแบบว่าโดนขัดนู่นขัดนี่ไปทำให้เหมือนกับว่าความแบบว่าที่เราจะได้แบบว่า
เออ อืม
มีงานร่วมกันเนี่ยมันยืดยาวไปจนแบบเวลามันก็ผ่านพ้นไปแล้วก็เรื่องของสัญญาทางฝั่งเรากับฝั่งเขาอีกมันก็
อืม
จะหมดแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่า
อืม
มันก็ <laughs> ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อก็ต้องรอแบบว่า รอทางผู้ใหญ่หรือว่าผู้จัดการหรืออะไรเขามาคุยมาเคลียร์กันให้
อืม
ว่าจะยังไงกันต่อเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของแบบสัญญาอะไรด้วยหลายๆอย่างครับก็
อืม
ก็ต้องฝากติดตามกันต่อไปครับผมเพราะว่า
ครับอืม แต่แต่มันอาจจะง่ายขึ้นหลายคนมองว่าพี่พี่ยุ่นเขาก็เป็นอิสระแล้วเออร่วมได้เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมีเรื่องนี้มาเกี่ยวข้องหรืออะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันยาวมาก อืม ก็ใช่แต่ว่าประเด็นมันอยู่ที่ว่าแบบว่าเราจะทำยังไงให้มันแบบเกิดหรืออะไรอย่างนี้อีกมันก็แบบมีหลายหลายหลายขั้นตอนครับผมซึ่งผมไม่ตอบไม่ได้ว่า
อืม อืม
<laughs> ผมเขาเรียกอะไรนะมันจะมีหรือไม่มีหรือยังไงเพราะผมเป็นแค่นักแสดงบทบาทผมก็คือก็แค่ทำหน้าทำหน้าที่นักแสดงของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่โอกาสการร่วมงานหรืองานที่มันมีเข้ามาเรายังได้คุยกันอยู่ต่อเนื่องไหมพี่ต้น
ใช่ โอกาสการร่วมงานก็ก็ยังมีมีมีคุยกันบ้างครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมันเหมือนกับพอเหมือนปกติตอนแรกอะเราแบบว่า
อืม
เหมือนสัญญามันก็มีร่วมกับทางฝั่งนู้นด้วยอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนกับพอไม่มีทางฝั่งนี้เราเราก็ไม่รู้แล้วว่าว่าว่าจะยังไงต่อใช่ครับก็เลยแบบว่า
อืม อืม
ส่วนมากพวกงานพวกนี้ก็ยังไม่ไม่มีไปช่วงนี้
เออหลายคนก็กลัวว่าเออมันจะปิดแบบคู่จิ้นไปเลยหรือเปล่ามันยังจะมีผลงานอะไรให้เราได้เห็นกันไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ต้น
อืม ก็ก็ถ้ามีโอกาสก็คิดว่าอาจจะมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันอีกครับ
เออ
ใช่
ก็คือตอนนี้ยังไม่ได้คุยรายละเอียดซีรีส์ที่ก่อนนั้น
ใช่ๆเพราะว่ามันเป็นของทางของแบบฝั่งทางผู้ใหญ่หรือฝั่งอะไรที่เขาคุยกันส่วนมากเราก็มีหน้าที่แค่แบบว่าทำงาน <laughs> ทำงานอย่างเดียวแล้วก็แบบส่วนฝั่งของมิตรภาพหรือว่าคุยกับพี่เขาก็ยังคุยกันเหมือนเดิมครับ
อืม อืม
เรื่อยๆครับผม
อืมได้จงได้เจอกันไหมครับช่วงนี้หรือว่าต่างคนต่างแบบ
ช่วงนี้เหมือนตอนแรกอะนัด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 จะไปแบบว่าเล่นเกมหรือทำอะไรกันสักอย่างหนึ่งอยู่แล้วก็แต่ว่าเหมือนมีปัญหานิดนึงก็เลยแบบว่าเออ
อืม ไม่ได้ไป
นัดนั้นก็ต้อง cancel ไปอะไรเงี้ย
เออเร็วๆนี้จะมีแผนไหมไปเล่นบาสหรือไปตีแบดออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
เร็วๆนี้ตอนนี้ยังยังไม่ได้มีแผนในขณะนั้นแต่ว่าอาจจะนัดเจอแล้วคุยกันปกติหรือว่าแบบ
อืม
เขาเรียกอะไรอะบางทีก็แบบพิมพ์คุยกันก็มีครับ
อืม
มีบ้างอยู่ก็ถามเรื่องเนี้ย
เออ
สารทุกข์สุขดิบว่าเออพอมันมีกระแสมีข่าวอะไรมาบ้างก็อาจถามว่าเออเป็นไงบ้างเนี่ยด้วยด้วยความแบบว่าเออเราทำงานกับเขามานานอะไรเงี้ยก็ต้อง
เป็นยังไงบ้างอืม ก็เป็นห่วงด้วยส่วนหนึ่งเนาะ
ก็มีความใช่มีความแบบเออเป็นไงบ้างพี่อะไรเงี้ย
เอออ่ะตอนนี้เหมือนพี่ต้นก็แบบมีงงมีงานอีวงอีเวนต์เห็นแบบอู้หลากหลายเลยจะเป็นแนวแนวนั้นไปแล้วเป็นแบบ
ใช่ครับส่วนมากตอนนี้ผมก็มีงานอีเวนต์ซะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นงานแบบ
อินฟู
รีวิวอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วก็คิดว่า ข้างหน้าเนี่ยก็พยายามแบบหางาน cast งานแสดงงานหนังงานซีรีส์เรื่อยๆเหมือนกันครับผมก็อยากให้แบบว่ารอติดตามถ้าถ้าจะมีผลงานอะไรข้างหน้าต่อไปครับ
อืม เออมันจะมี
เพราะว่าไม่ได้โฟกัสตรงมางานอีเวนต์อย่างเดียวใช่
ตรง อ๋ออืม
ใช่ครับ
มันจะมีเดี่ยวไหมของเราผลงานเดี่ยวๆที่ได้เห็นเออไม่ต้อง
คือ ผมไม่แน่ใจอันนี้ต้องรอติดตามดูเพราะว่าเราก็พยายาม
ไม่มี
cast งาน
เออ
อ่าอะไรอย่างนี้อยู่เหมือนกันครับใช่เพราะว่า
อืม
นั่นแหละหมายถึงว่าเราก็ต้องแบบพอพอมาจุด เริ่มแบบห่างตัวจากซีรีส์ซีรีส์วายนิดนึงแล้วหมายถึงว่าด้วยความระยะเวลายาวนานเราก็ต้อง
การแสดงอืม
ทำงานเพื่อพัฒนาตัวเองบ้างแล้วอะไรเงี้ยครับใช่ไม่ได้แบบว่ารอโอกาส
อืม มันยังฟิตกับ เออ
ซีรีส์วายอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืมมันมันไม่จำเป็นแล้วบทบาทอื่นเป็นผู้ชายอื่นอย่างที่ต้น
ใช่ใช่มัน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 เหมือนกับว่าเราต้องทำได้หลายบทบาทเหมือนกันครับผมซึ่ง
อืมตะวันชัย เออ
ในอนาคตอาจจะมีซีรีส์วายไหมนั้นก็จะเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ที่เราจะ
อืม
ทำในใช่ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็คือ
ครับเออ
เราก็ต้องทำ
เอออันนี้
ทำหลายๆอย่างให้หาโอกาสให้ตัวเองอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อ่า เขาเขาเขาค่อยๆแบบบทบาทไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
มีอะไรเข้ามามาผอมลงไหมพี่ต้น
วันนี้ครับ
เออหน้ามันดูแบบเรียวชัดขึ้น
อ๋อ ตอนเช้ายังไม่กินข้าวทีครับผม
อ๋อ
<laughs> ก็เลยดูผอมลงนิดนึงแต่พอกินข้าวแล้วอาจจะแบบ
เออ
เขาเรียกอะไร แบบไม่ผอมละอะไรเงี้ย
เออที่ที่ที่จริงเราฟิตหุ่นอยู่ตลอดอยู่แล้วเนาะสำหรับพี่ต้น
ใช่ครับ ใช่ครับก็มีมีเล่นบ้างอยู่ตลอดครับแบบอาทิตย์ละครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยครับผม
เออเพื่อเตรียมโปรเจกต์อะไรไหมหรือว่าเราต้อง
เล่นนะเพื่อความสนุก <laughs> ไม่เอาจริงมันมันเหมือนเป็นวินัยไปแล้วอะไรครับแบบ
<laughs> เออ อืม
ถ้าไม่เล่นแล้วเดี๋ยวมันก็จะแบบลดอะไรเงี้ยเราก็ต้องเล่นบ้างเพื่อให้เราดูมีแบบยังมีฟิตฟิต
อ๋อ
firm firm อยู่อะไรเงี้ยครับ
เออ เออมีแข่งกันเรื่องแบบกับเพื่อนเพื่อนในกลุ่มไหมกลุ่มเราเข้าไปเลย
โอ้
หนุ่มๆฟิตฟิตกันทั้งนั้นเลย
อ๋อไม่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 มีปกติเราชอบเล่นคนเดียวอะไรเงี้ยครับแบบเล่นเป็นวินัยเล่นเป็นกิจกรรมแบบเหมือนสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วตลอดทั้งแบบอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืม อืม
ก็ยังไม่มีเพื่อนให้มาแข่งอะไร
เอ่ออ่ะอยากให้พี่ต้นฝากติดตามผลงานของตัวเองหรือว่าช่องทางเลยที่ติดต่อได้หน่อยครับ
ครับผมก็ฝากติดตามผมนะครับ
แล้วติดต่อ
ที่ช่องทาง ไอ จี Twitter ไม้ต้นสลันครับ M Y T O S R N ครับผม
อืม
ครับแล้วก็ นั่นแหละครับช่องทางติดตามประมาณนี้แล้วก็
เออ
ไอ จี ของสังกัด Aholic ได้เลยครับ
อ่าอืมผลงานก็รอลุ้นกันเนาะ
ครับผมรอลุ้นกันเขาว่าผมก็ยังลุ้นเหมือนกันครับทุกคน
<laughs> โอเคขอบคุณต้นครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ